สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง Channel YouTube Isuzu by Nobita นะครับ จากคลิปก่อนพี่โนบิตะก็ได้ทำการรวบรวมรุ่นย่อยของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง กันไปแล้วนะครับ ก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณ Fanclub ที่เรียกร้องนะครับ มาวันนี้พี่โนบิตะก็จะมาควบรวมรุ่นย่อยของ All New Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ ว่ามีกี่รุ่นย่อย เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกับพี่โนบิตะในวิดีโอเลยครับ เริ่มต้นกันที่รุ่นย่อยนี้นะครับ รุ่นย่อยนี้ก็จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ ซึ่งเป็นตัวล่างสุดของ All New Isuzu Mu-X นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ประตูท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบเปิดปิดด้วยมือนะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับ ปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถมาให้นะครับ บันไดข้างก็จะเป็นสีดำหัวบันไดสีเทานะครับ ต่อมานะครับ เบอร์ยางที่ติดรถนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วของดันลอปนะครับ ตัวยางนี้นะครับ กับล้อแม็กนี้ก็จะเหมือนตัว Highlander เกรด หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ยกสูงนะครับ ทุกประการเลย ไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟหน้า Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ สี่ ระดับนะครับ เป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกัน พร้อมมีไฟ Super Daylight มาให้นะครับ แต่ตรงนี้แย่ตรงที่ไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัดด้วยสีเทา ภายในนะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้ามาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ มือจับรุ่นนี้ก็ให้มา เจ็ด ตำแหน่งนะครับ ที่ด้านหลังคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์มาให้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี และช่องจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาให้นะ รุ่นนี้ก็จะเริ่มต้นสำหรับพวกที่ต้องการเล่นรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนั่นเองครับ รุ่นย่อยต่อมานะครับ ก็จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า Luxury ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นเกรดกลางนั่นเองนะครับ โดยมีการอัปเกรดจากตัว หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ ตรงที่มีราวหลังคาติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็มีกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวนะครับ ปรับองศามุมมองและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะครับ บันไดข้างสี Tungsten Silver นะครับ พร้อมกับมีล้อ Alloy Dynamic Design ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เบอร์ยางก็ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ World Cross Fold นะครับ สี Tungsten Silver นะครับ ตัวใบปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะมีที่ฉีดน้ำล้างกระจกแบบ Built-in มาให้แล้วนั่นเองนะครับ ภายในนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พร้อมกับสวิตช์มัลติฟังก์ชันนะครับ ในขณะที่ตัว Active นะครับ ก็จะเป็นแบบ ยู ดี เท็น นะครับ แต่ไม่มีสวิตช์มัลติฟังก์ชัน ตัวมาตรวัดนะครับ ก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Supervision นั่นเองนะครับ พร้อมกับหน้าจอ สี่จุดสอง นิ้วนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ตัวพวงมาลัยก็ยังมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็สวิตช์ Cruise Control มาให้นะครับ หน้าจอสัมผัสก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งสี Satin Brown นะครับ สีน้ำตาลพร้อมเทคโนโลยี Coolmax นะครับ ด้านข้างนะครับ และแดชบอร์ดนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยสี Champagne Gold นะครับ ลำโพงรุ่นนี้ก็จะให้มาทั้งหมด หก ตัวนะครับ แต่เพิ่มสัญญาณกันขโมยเข้ามาแล้วนะครับ ด้านหลังคอนโซลนะครับ คอนโซลกลางนี้จะมีช่องจ่ายไฟแบบ ยู เอส บี Fast Charger ถึง สอง ตำแหน่งนะครับ รุ่นนี้ก็จะเหมาะสำหรับพวกที่ต้องการรุ่นที่อัปเกรดความหรูหราจากตัว Active พอสมควร รุ่นย่อยต่อมานะครับ ก็จะเป็นรุ่น Elegant นะครับ แต่พี่โนบิตะจะเรียกมันว่า Elegant นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นลูกผสมลูกครึ่งระหว่างตัว Luxury กับตัว Ultimate เข้าด้วยกันนะครับ แต่ตัวนี้จะมีการลดทอนออปชั่นบางส่วนนะครับ จากตัว Ultimate นะครับ เช่นล้อนะครับ ก็จะเหมือนกับตัว Luxury เลยนะครับ เบอร์ยางก็จะเป็นเบอร์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นล้อ Alloy Dynamic Design ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับ หน้า สี่ จุด หลัง สี่ จุด พร้อมเรดาร์ สอง จุดนะครับ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring มาให้นะครับ แต่ตรงนี้จะแย่ตรงที่ไม่มีกระจกบังลมหน้าแบบ ไอ อาร์ Cut มาให้นะครับ หน้าจอสัมผัสก็จะเป็นหน้าจอสัมผัส เก้า นิ้วนะครับ แต่ไม่มีระบบนำทางนะครับ มาพร้อมกับเสาอากาศแบบ Shark Fin นั่นเองนะครับ รุ่นย่อยต่อมานะครับก็จะเป็นรุ่น Ultimate นะครับ ซึ่งตัวนี้จะจัดอยู่ในรุ่นท็อปสุดสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ก็จะแตกต่างจากตัว Elegant เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้เบอร์ยางติดรถก็จะเป็น สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ชั้นสูง เอ ดี เอ เอส ทั้งหมด สิบสอง ระบบนะครับ นอกจากนี้นะครับ ระบบไฟหน้าของตัวนี้ก็มาพร้อมกับระบบไฟหน้าแบบ Follow Me Home นะครับ พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระบบควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับ รวมไปถึงระบบ Welcome Light นะครับ กระจกบังลมหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ ไอ อาร์ Cut นะครับ สามารถตัดรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ Rain Sensing Wiper ด้วยนะครับ ภายในนะครับก็จะได้พวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมกับมี Paddle Shift นะครับ พร้อมกับสวิตช์ Multi Function สำหรับตัว Cruise Control ก็จะเป็น Cruise Control แบบ Full Speed Range Adaptive Cruise Control นะครับ ก็มาพร้อมกับฟังก์ชัน Stop and Go ด้วยนะครับ หน้าจอสัมผัสที่ติดตั้งมาให้นะครับ ก็เป็นหน้าจอสัมผัส เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อม Built-in Navigator นะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลัง แล้วก็มาพร้อมกับเสาอากาศแบบ Shark Fin นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับไฟ dome light นะครับ และไฟ Ambient Light นะครับ ตัวเบาะนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางนะครับ และฝั่งผู้โดยสารก็ปรับไฟฟ้าได้ สี่ ทิศทางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพงถึง แปด ตัว Airbag หก ตำแหน่งนะครับ เช่น ม่าน สอง ตำแหน่ง ด้านข้าง สอง ตำแหน่ง ผู้ขับขี่และผู้โดยสารอีก สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับช่องจ่ายไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เหมือนกับตัว Elegant เลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสองล้ออย่างที่บอก รุ่นย่อยสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นรุ่นท็อปที่สุดในกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ Ultimate โฟร์ Wheel นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อุปกรณ์ออปชั่นต่างๆนั้นนะครับ จะมีความเหมือนกับตัวขับเคลื่อนสองล้อเกรด Ultimate แทบทุกประการ แต่จะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่จะเพิ่มระบบ Rough Terrain Mode เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดกับตัว Ultimate ขับเคลื่อนสองล้อครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรุ่นย่อย All New Isuzu Mu-X สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมมาชมคลิปไว้เยอะๆนะครับ รักษายอดวิวร่วมกันนะครับ ก็อาริงาโตที่เข้ามาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ หากวิดีโอนี้นะครับมีข้อผิดพลาดประการใด พี่โนบิตะก็ขอน้อมรับไว้และนำไปพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับ หวังว่าขอให้ยอดวิวถึงพันล้านวิวด้วยกัน ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปวิดีโอสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าขอบคุณครับ